มานัง uddhaṃ adho ca tiriyañca
asambādhaṃ averaṃ
asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti.
Appamāṇo
buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ
เดี๋ยวใครขยับโซฟาหลบแดดให้พระอาจารย์ก่อนเร็ว ครับ ขอเชิญทุกคนรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ เดี๋ยว อ๋อ จะขยับใช่ไหมแม่อาร์ต ไม่ต้อง เดี๋ยวเบนซ์บอกจะเอาม่านมา แต่ม่าน เดี๋ยวแดดมันขึ้นสูงนี่แล้ว ใช้เวลา 20 นาที เดี๋ยวแดดข้ามแล้ว เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว 20 นาทีแดด เบนซ์ไม่ต้องลูก เพราะเดี๋ยวแดดข้ามแล้ว 9 โมงกว่าข้าม ข้าม เมื่อวานดูแล้ว ข้าม ข้าม เพราะเนี่ย เอาตามใจ ตามใจกัน เอาเลย ตามสบาย เอางี้เนี่ย ไอ้น้องๆ เอาออกมาข้างนอกนี่เลย เนี่ย เรียงตรงที่ซันยืนเนี่ย ซันยืนเนี่ยข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นร่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยว
ปล่อยไป โอเคปล่อยเสียงนะ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ก็อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับทุกคนครับ
ใส่เสียงหน่อยเดียวกัน
เป็นช่วงเช้าที่เราร่วม ไหว้ครูนะครับร่วมไหว้
พิธี
พี่ก้อยบอกของแฟนคลับอ่ะเขาเตรียมมาแล้วตรงนู้น
อ่า
ตรงนู้น ตรงนั้นอ่ะใช่ใช่
หน้าเวที อ่ะตรงหน้าเวทีก็ได้
ต้องบอกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่มาด้วยนะครับเรื่องอาหารการกินเราเตรียมไว้รอเลยแล้วก็เปิดเสียงมันอะ
เปิดดิ
โอเค
<laughs>
แล้วก็พี่น้องทางบ้านเนี่ยที่ชมอยู่ช่วงเช้าเนี่ยที่ซันบอกว่าเราไลฟ์แบบให้ทุกคนได้ชมฟรีเลยนะครับ ให้ชมฟรีแบบชมไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงตอนเย็นน่ะท่านใดที่รอในกลุ่มแล้วที่
ไม่มีเสียง แต่มันยังไม่มีเสียง
เปิดแล้วนะ
เปิดยัง ซูมทำดีมากนะ แต่มันยังไม่มีอ่ะ
เปิดเสียงหน่อยเอ้ย พูดดังๆหน่อยนะครับ
อ่ะมาแล้วมาแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
นี่ อ่ะทุกคนครับคือตอนเช้าอย่างที่ซันบอกนะครับว่าเราจะไลฟ์แบบทุกคนได้ชมฟรีเพราะบางท่านเนี่ย
อืม
คือซันเข้าใจว่า บางคนมีใช้จ่ายทางครอบครัวอยากจะ support ด้วยความรักทุกคนเท่ากันหมดเราให้ความพิเศษทุกคนเท่ากันแต่แค่หมายความว่า เอาที่ทุกคนพร้อมที่จะเข้ามาชมจริงๆบางท่านไม่ได้พร้อมแต่เราก็มีช่วงเช้าให้ท่านได้ชมนะครับ ทุกท่านครับช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงเมื่อกี้เขาเรียกว่าเลี้ยงพระเช้านะครับ
อ่า
เลี้ยงพระเช้าและเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยช่วง9 โมงเป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นช่วงทำพิธีครอบครูเราจะทำ2ช่วง ก็เดี๋ยวตอนนี้ช่วงเรากินข้าวกันแล้วแล้วก็แฟนคลับที่มาเนี่ยก็กินข้าวตอนนี้กำลังทยอยมาด้วย
ใช่
บางท่านอาจจะมาตอนเย็นเลยอย่างที่มาลิเกซันเนี่ยเดี๋ยวบางท่านมาไม่ครบเพราะว่าทุกท่านมีงานด้วยซันจัดกระทันหันด้วยนะครับ ระยะเวลาด้วยงานด้วย แล้วเป็นครั้งแรกของเอแพรวพราวมาด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยการครอบครูเนี่ยวันนี้ปกติจะเป็นพราหมณ์หรือเป็นครูบาแต่วันนี้เป็นพระอาจารย์นครสวรรค์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่ท่านนับถือหนึ่งขั้นเลยนะครับ ครอบครูแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามีมอบทุนให้กับนักเรียนนักศึกษาด้วยคือวันนี้เหมือนเราทำบุญเลย แล้วบางแฟนคลับบางท่านก็
ใช่ใช่ มีโอนมาทำบุญด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวจะมีแบบเดี๋ยวรวบรวมก่อนเนาะว่าใครบ้างเพราะว่าทั้งในเพจ
ครับ
นาริตะไลฟ์ทั้งในเพจของSP
ครับ
Story นะคะ
ซันอยากบอกว่าทุกคนครับทุกคนเชื่อไหมว่าเงินที่ทุกคน support เราเป็นพวงมาลัย และสิ่งที่ทุก
ก็เงินด้อมด้วย
แล้วก็เงินด้อมที่ทุกคนเข้ามาด้อม999ที่บอกว่า ด้อม999ที่คนเข้ามาเงินตรงนั้นอะวันเนี้ยเราได้มาร่วมเอามาทำบุญด้วยขอให้ที่ทุกคนเข้ามารักเราในด้อม999หรือนอกด้อมที่ให้พวงมาลัยมาหรือทุกคนที่ไม่ได้ให้พวงมาลัยหรือใดๆแค่ทุกคนเข้ามารักเราคอมเมนต์ให้กำลังใจเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนแต่ปรารถนาดีกับเราทั้งสองคนเราก็ขอให้บุญตรงนี้ให้ทุกท่านได้รับ ผมเองเป็นผู้จัดงานนะครับในงานไหว้ครูครั้งนี้เนี่ยบุญที่ผมได้
วันนี้กระแสไฟครับรับหน้าที่นะครับโดยคุณเฮียลูกจอ
ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดหรือว่าทุกท่านที่ชมทางไลฟ์สดอยู่หรือว่าชมย้อนหลังนะครับให้บุญนี้ท่านได้รับทุกๆคนเลย
นะครับ ทางด้านกระแสไฟ
ใช่ค่ะ
เสียงวัชราแบน
นะครับ
ขอให้ได้บุญกันทุกคนนะคะ
เวทีน้องเบน
ใช่
ถือว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมในการ
นะครับ เวทีน้องเบน
ครับ
ทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นปีแรกที่แพรได้มา ก็ขอให้ทุกคนวันนี้เป็นวันที่9
วันนี้ก็
ขอให้เป็นก้าวที่ดีแล้วก็
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมให้เสียงกัน
ขอให้เป็น วันที่ดีของทุกๆคนด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ครับ เรื่องผมมองว่ามันเป็นการเริ่มต้นปีใหม่แล้วผมเลยจัดช่วงต้นปีเลยเริ่มต้นปีใหม่เขาดาวไปแล้ว บุญเนี้ยทุกท่านไม่ได้มาแต่ทุกท่านบางท่านน่ะซื้อกลุ่มปิดเข้ามาชมเพื่อ support เราเพื่อ่รักเราจริงๆปรารถนาจริงๆเชื่อทุกคนใช่ไหม
ใช
ที่ทุกคนโอนมาทุกคนเข้า support มาผมมองว่าเนี่ยมันคือความรักมันคือพลังแล้วบางท่านที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มปิดเราก็เข้าใจเรื่องว่า ครอบครัวด้วยหรือว่าหลายๆอย่างเราเองก็ทุกคนเชื่อไหมว่าไม่เป็นไรเลยทุกคนแค่ทุกคนไม่ซื้อมาผมเลยนั่งคิดว่าเอ้ยอย่างน้อยเนี่ยเราไลฟ์สดช่วงเช้าดีกว่าให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศบางท่านไม่ได้ซื้อบัตรอย่างเงี้ยแล้วเขารักเราอ่ะอย่างที่เขาบอกว่ารักเราแต่ปัจจัยไม่พร้อมทุกคนครับไม่เป็นไรครับ
ใช่
แค่ทุกคนเข้ามารักเราเนี่ยมันล้ำค่ามากแล้วนะครับปกป้องเรามันล้ำค่ามากที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นก็ ให้บุญเนี้ย ทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อเข้ามากลุ่มปิดคนที่ไม่ได้ซื้อคนที่รักเราอยู่แล้วแล้วคนที่มาด้วยวันนี้นะครับ
อืม
ให้บุญรับทุกท่านเลยวันนี้บุญไหว้ครูแล้วเดี๋ยวมีบุญทุนการศึกษาด้วย
ใช่ค่ะเราจะมีการมอบทุนการศึกษาด้วยทั้ง ทั้งโรงเรียนทั้งวัด แล้วก็ใดๆคือก็เกิดจากแรง support จากทุกคนที่ทำให้น้องซันที่ทำให้แพรมีวันนี้นะคะแล้วก็ทุกคนได้มาเจอกันนี้ด้วยบางคนไม่เคยเจอกันและมาเจอกันในงานวันนี้ด้วยมาแล้วค่ะเริ่มทยอยมาแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
น่าจะแบบช่วง9 โมงคนจะเยอะค่ะ หลังจากที่เรา
<coughs>
พิธีช่วงเช้าแล้วก็จะมี ครอบครู กินข้าวกินน้ำเสร็จ
เราต้องบอกว่าบางท่านนะครับสอบถามมาว่าปีนี้น้องซันเฉยแบบปีแต่ละปีจะไม่เหมือนกันครับด้วยปีที่แล้วศิลปินอาจจะเยอะเยอะมากแต่ปีนี้ค่อนข้างที่ ผมโทรไปถามศิลปินบางท่านแล้วเขาร่วมทำบุญมาเพราะด้วยระยะเวลาด้วยเวลาไม่ตรงกันเขาก็มีงานของเขานะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านไม่ได้มาแต่มีตัวแทนมาวันนี้อย่างทางโคลิเซียมอันนี้ไม่รู้ว่าแม่พรมาหรือเปล่าแม่พรคือใครคือเจ้าของค่ายหนังค่ายละครหลายๆอย่างที่เราได้เคยชมกัน พยัคฆ์ลิเก แล้วก็โกะจ่าปานะโกะ นะครับตะกรุดโทน นะครับหลายๆศิลปินคือมาจากค่ายนี้คืออันนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่ของซันทางยุ้งข้าวนะครับอย่างเงี้ยนะฮะเวิร์กพอยต์ บ้านของซันเองอะไรเงี้ยก็ถือว่า เขาจะส่งมาร่วมทำบุญแต่บางทีด้วยระยะเวลาด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่างานไหว้ครูที่เราจัดเนี่ยคนเรานะครับจะมีครูบาอาจารย์ที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจในแต่ละภาคมีครูคนเราได้ดีเพราะมีครูคนเราได้ดีเพราะแสวงคนเราได้ดีเพราะพรสวรรค์คนเราได้ดีเพราะพ่อแม่ทำให้เราเกิดมาคนเราได้ดีเพราะว่าไม่ลืมคุณคนไม่ลืมคุณครู นะครับ ผมว่าทุกอย่าง ผมเชื่อในด้านนี้ นะครับแล้วสิ่งที่ทำ ถนนที่เดิน ผิดบ้างถูกบ้างเหมือนเราจับไมค์ร้องเพลงครับผิดบ้างถูกบ้างแล้วก็เดินณตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาไม่ว่าเป็นผิดพลาดหรือไม่ดีผมอโหสิกรรมครับผมก็เอาบุญเนี้ยฝากพวกเขาด้วยนะครับผมเองไม่โกรธไม่อคติใครก็แล้วแต่จะมองผมแบบไหนก็แล้วแต่แต่วันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมดีใจเหลือเกินที่ผมได้ดึงคำว่าหมอลำซิ่งมาร่วมเป็นกึ่งกลางเดียวกับศิลปะวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งใครจะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่หรือออกสื่อออกไปในรูปแบบตั้งแต่วันนี้แบบไหนก็แล้วแต่แต่ผมขอบอกว่าบุญที่ผมทำก็ขอให้ฝากทุกคนด้วยนะครับถึงไม่ชอบเราไม่รักเราอคติแต่ผมขอให้บุญนี้ทุกคนได้รับเหมือนกันนะครับแล้วเราไปเริ่มต้นในสิ่งดีๆด้วยกันนะครับขอบคุณครับประมาณนี้ครับ
สาธุสาธุค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวให้ทีมกล้องได้กินข้าวกินน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์กันอีกทีตอนที่เริ่มพิธีไหว้ครู
เดี๋ยวเราจะให้ทีมกล้องได้พักทานข้าวด้วย9 โมงเราจะมาเริ่ม
ค่ะ
สัก9 โมง9 โมงนิดๆก็ได้แต่ว่ากัน9 โมงนิด
9 โมงกว่าๆนะคะทุกคนเดี๋ยวถัดจอบเอาเด้อ
พอเผื่อกินข้าวด้วย
<laughs> ทีมกล้องยังไม่ได้นอนนะคะขับรถมาตั้งแต่เมื่อคืน
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ๋อโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอเคครับทุกคนครับ
ไปกินข้าวกันนะ
ตรง เดี๋ยว